อาณาจักรอโยธยา คืออาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในอุษาคเนย์เอเชียตะวันออกเฉียงเฉียงใต้ เช่นเดียวกับพุกามประเทศหรือราชอาณาจักรพม่า โดยกรุงศรีอยุธยา หรืออาณาจักรอโยธยา แห่งสยามประเทศนั้นเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มาถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี นับตั้งแต่ปฐมบรมกษัตริย์แห่งอยุธยาอย่างสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ก่อตั้งเมืองแห่งนี้ขึ้นเป็นราชธานีของสยามประเทศ นับเป็นเวลาที่นานเหลือเกินที่ สยามประเทศภายใต้การปกครองของ ของอโยธยา ไม่ได้ทำสงครามกับพุกามประเทศมาเป็นเวลานานนับตั้งแต่สมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์ทรงทำให้อยุธยาไม่ต้องเจอกับการลุกรานจากอาณาจักรไหนมาก่อน โดยเฉพาะพม่าหรือพุกามประเทศ นะครับ แต่เมื่อหลายร้อยปีต่อมา ร้อยกว่าปีต่อมานับตั้งแต่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชประกาศเอกราชจากการเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง นะครับผม เมื่อปีพศสองพันสามร้อยแปด นะครับผม กองทัพของ อาณาจักรพม่าจากกรุงรัตนบุระอังวะที่นำโดย พระเจ้ามังระ ได้ยกกองทัพพม่า จำนวน หลายแสนคน บุกตีอโยธยาจากทางเหนือและทางใต้ โดยมีการวางแผน โดยมีการวางแผนทางการรบอย่างรัดกุม โดยทางเหนือนั้นบุกมาด้วย เนมิวเสหบดี ทางใต้บุกมาด้วยมังมหานรธา โดยมีอาแซวุนกี้ หนึ่งในแม่ทัพสุดเก่งกาจเช่นเดียวกับมังมหานรธาและเนมิวเสหบดี ที่คอยช่วยพระเจ้ามังระในการบัญชาการรบให้กับพุกามประเทศในการตีอโยธยาให้แตกพ่าย กรุงศรีอยุธยาได้ถูกกองทัพพม่าเข้าโอบล้อม ตอนนั้น สมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวแห่งสยามประเทศคือพระเจ้าเอกทัตแห่งราชวงศ์บ้านภูหลวง พระองค์ท่านทรงเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของอโยธยา ในพงศาวดารในประวัติศาสตร์พม่ากล่าวว่าพระเจ้าเอกทัตไม่ได้อ่อนแอ พระองค์ ทรงปกป้องบ้านเมืองอย่างเต็มความสามารถปกป้องอยุธยาจากพม่าได้ถึงหนึ่งปีกับอีกสองเดือน ในระหว่างที่พม่ายกกองทัพตีกรุงศรีอยุธยาอยู่นั้น อยุธยามีแผนว่าพม่าจะตีอยุธยา จนเมื่อถึงฤดูน้ำหลากน้ำขึ้นมา ข้าศึกไม่สามารถตั้งค่ายรบกับอยุธยาได้จึงต้องถอนทัพกลับเมืองของตนเองไป แต่ก็ผิดคาด พม่าวางแผนมาดีเกินคาด ตอนก่อนที่จะถึงฤดูน้ำหลากน้ำขึ้นจน พม่าไม่สามารถตั้งค่ายได้ข้าศึกไม่สามารถตั้งค่ายได้ ตอนนั้นพม่าตั้งค่าย ขึ้นมาแล้วเอาปืนใหญ่ ยิงรอบพระนครอยุธยามีผู้คนในอยุธยาล้มตายเป็นจำนวนมาก นะครับผม ซึ่งทางกองทัพของพระเจ้าเอกทัตพระองค์ท่านได้ส่งกองทัพอยุธยาไปขัดขวางการล้อมเมืองของพม่าแต่ก็พ่ายแพ้ทุกครั้งเป็นการต่อสู้ระหว่างพม่ากับไทยที่ดุเดือดมากๆไม่ว่ากรุงศรีอยุธยาจะพยายามตอบโต้พม่ายังไงก็ถูกตีกลับเข้ามาในพระนครอยู่ดี นับได้ว่าการเสียกรุงครั้งที่สองของอยุธยาของประเทศไทยในปีพศสองพันสามร้อยสิบในวันที่เจ็ดเมษายนนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ฝ่ายไทยนั้นเสียเปรียบพม่าเป็นอย่างมาก ไม่ว่า สมเด็จพระเจ้าเอกทัตพระองค์ท่านจะพยายามส่งกองทัพอยุธยาไปรบกับพม่า แบบกี่ครั้งก็แพ้กลับมาทุกครั้งเพราะว่าพม่ามีการที่เรียกว่าฝึกทหารในการรบมาอย่างดี ต่อมา พระเจ้าเอกทัตพยายามให้ พระอนุชาอย่างพระเจ้าอุทุมพร ออกมาจากการบวชหรือการบรรพชาเพื่อออกมาศึกเพื่อช่วยรบแต่ก็ไม่ได้ออกมาช่วยรบเหมือนในศึกอลองพญา เมื่อปีพศ สองพันสามร้อย สองที่พระเจ้าอลองพญาพระราชบิดาของพระเจ้ามังละกีทาทัพพม่ามาตีกรุงศรีอยุธยาในปีพศสองพันสามร้อยสอง แล้วก็สวรรคตในปีพศสองพันสามร้อยสามทำให้พม่าเป็นฝ่ายแพ้ เลยต้องทำให้อยุธยานั้นรอดจากการเสียเอกราชให้กับพม่าในครั้งนั้นไปได้แต่ในศึกเสียกรุงครั้งที่สองตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยแปดถึงสองพันสามร้อยสิบนั้น พระเจ้าอุทุมพรกลับไม่ศึกออกมาตามที่พระเชษฐาอย่างพระเจ้าเอกทัตขอให้มาช่วยรบกับพม่า สุดท้ายกรุงศรีอยุธยาก็ถูกพม่าปิดล้อมไว้ตอนที่พม่ากำลังบุกตีกรุงศรีอยุธยาอยู่นั้น ถึงฤดูน้ำหลากน้ำท่วมมากๆแต่พม่าก็สร้างแพ ขึ้นมาและเอา ช้างม้าวัวควายในการรบกำลังพลขึ้นไปไว้บนแพและรบกับอยุธยาต่อหลังจากที่น้ำลดลงแล้วฝั่งอยุธยา วางแผนผิดพลาดเพราะพม่าวางแผนการรบมาอย่างดีในศึกเสียกรุงครั้งที่สอง โดยตอนนั้นได้อาแซบุนกี้ บัญชาการรบพร้อมกับนีมิวเสหบดีแล้วก็มังมหานรธาพร้อมกับการจ่ายงานของพระเจ้ามังระเลยทำให้ทัพพม่ายิ่งแข็งแกร่งเข้าไปเรื่อยๆตอนนั้นอาหารเสบียงอาหารในพระนครขาดแคลนเป็นอย่างมาก ลูกปืนใหญ่ หมด จึงจึงแบบเรียกว่าอยุธยานั้นแบบเรียกว่าดูน่าสงสารเวทนากำลังจะเสียเอกราชแล้ว อยุธยาน่าสมเพชจนถึงขั้นต้องเอาดินเหนียวมาทำเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่ยิงโต้ตอบศัตรูอย่างพม่า เพราะไม่มีลูกปืนใหญ่เอาไว้สู้กับพม่าแล้ว ก็เลยทำให้รัฐบาลของอยุธยาในสมัยนั้นของกรุงศรีอยุธยาในสมัยนั้น ต้อง ใช้ ลูกปืนใหญ่อย่างมี ไหวพริบปฏิภาณแล้วต้องใช้ประหยัด เพราะว่าลูกกระสุนปืนใหญ่นั้นไม่พอสู้รบกับพม่า เพราะเนื่องจากว่าพม่าปิดล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ได้นาน เลยทำให้เสบียงอาหารและเสบียงในการรบนั้นไม่เพียงพอ ทหารไม่ได้กินข้าวเลยไม่มีแรงรบ สมเด็จพระเจ้าเอกทัต พระองค์ท่านได้ปกป้องอยุธยาแบบเต็มความสามารถ แต่สุดท้ายอยุธยาก็ถูกทัพพม่า ทำลายกำแพงเมือง และบุกเข้ามาใน และบุกเข้ามาในเมือง <coughs> และบุกเข้า <coughs> และบุกเข้ามาในเมืองหลวงของและบุกเข้ามาในเมืองหลวงของสยามประเทศทำลายวัดวาอาราม และจับคนอยุธยาไปเป็นไปเป็นเชลย กลับไปที่กรุงรัตนบุรีอังวะ เมืองหลวงของผู้การประเทศพม่า ของประเทศพม่าไปในที่สุด เจ็ด เมษายน พศ สองพันสามร้อยสิบ อาณาจักรอยุธยาหรืออยุธยาที่รุ่งเรืองมากว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ต้อง ล่มสลายลง สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร พระองค์ถูกเชิญเสด็จไปอยู่ที่วัดในพม่าจนเสด็จสวรรคตในวัย เจ็ดสิบ พรรษากว่าๆ ต่อมาสมเด็จพระเจ้าเอกทัตพระองค์ทรงหนีออกจากกรุงศรีอยุธยา และได้ไปอยู่ที่วัดวัดหนึ่งก่อนที่พระองค์นั้นจะอดข้าวเป็นเวลา สิบเอ็ด วันจนเสด็จสวรรคตปิดฉาก ปิดฉากกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับ นี่เป็นความจริงที่เรียกว่าพระเจ้าเอกทัตนั้นไม่ใช่ว่าเป็นกษัตริย์ที่อ่อนแอ แต่พระองค์นั้นพยายามปกป้องกรุงศรีอยุธยาเต็มที่แล้ว แต่เนื่องจากว่าอยุธยา ไม่ได้รบมาเป็นเวลานานเลยทำให้กรุงศรีอยุธยาต้องเสียกรุงครั้งที่สองนั่นเองครับ นี่เป็นความจริงที่เรียกว่า พระเจ้าเอกทัตไม่ได้อ่อนแอและพยายามปกป้องบ้านเมืองที่สุดแล้วสวัสดีครับ